ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
วันนี้น้องๆอนุบาลมีพิธีไหว้ครูเพื่อมอบตนเป็นศิษย์ของคณะเซอร์และคุณครูทุกท่านค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศวัสดิ์อู่ทรัพย์ ผมเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งครับ ผมจะ พูด ความสำคัญและความหมาย ของการไหว้ครูครับการไหว้ครูคือการที่ลูกศิษย์ แสดงความเคารพ ครูบาอาจารย์ ความสำคัญของวันไหว้ครูแสดงถึง การยกย่องครูบาอาจารย์แสดงถึงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ความเคารพในความเป็นครู ประเพณีของไทย เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยินดีกรเนตค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยินดีค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสามโรงเรียนอัสสัมชัญคอนเวนต์ลำนาลายค่ะ ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ในวันไหว้ครูได้แก่ ดอกมะเขือค่ะ แทนความสะอาดบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์และถ่อมตนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรแทนทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อน้องนาลาหนูอยู่ห้องอนุบาลสามทับสองหนูเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ลำละลาย วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องดอกเข็มให้ฟังค่ะ ดอกเข็มหมายถึง สติปัญญา อันแหลมคมเหมือนเข็ม ดังนั้นคนโบราณจึงเอาดอกเข็มไปไหว้ครู นอกจากมีสติปัญญาที่แหลมคมแล้ว ยังมี ชีวิตที่สดชื่น เหมือน น้ำหวานของดอกเข็มค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชระสุวรรณศิริ ทีเจ อนุบาลสามทับหนึ่งครับ วันนี้ทีเจจะ มาบอกความหมายเรื่องข้าวตอกครับ ในการไหว้ครู ข้าวตอก หมายถึง ความรู้ที่แตกฉาน
และ มีระเบียบ ทีเจขอกราบไหว้คุณครูทุกท่านครับ ทีเจขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องระดาจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันไหว้ครูนั่นก็คือหญ้าแพรกนั่นเองค่ะหญ้าแพรกเป็นหญ้าที่เจริญงอกงาม แพร่กระจายพันธุ์ไปได้อย่างรวดเร็วมากหญ้าแพรกเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งและอดทน ถึงแม้จะแห้งแล้ง คนเดินเหยียบย่ำก็จะไม่ตายง่าย คนโบราณจึงถือเอาเป็นเคล็ดว่าถ้าใช้หญ้าแพรกไหว้ครูแล้ว ให้ระลึกถึงว่าชีวิตต้องมีความอดทน และมีสติปัญญาที่เจริญงอกงามเหมือนหญ้าแพรก ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นวันไหว้ครูแม้พวกหนูจะไม่ได้ไปโรงเรียน พวกหนูจะเป็นลูกศิษย์ของคุณครู หนูจะเชื่อฟังคุณครู และจะเป็นเด็กดีค่ะ สองมือน้อยและกล้วยดอกไม้นี้ หนูขอกราบให้คุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นคุณครูคนแรกของหนูค่ะ และคุณครูทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันไหว้
ครู
ครู ลูกก็จะเป็นเด็กดี
อะไรอีก
เชื่อฟังพ่อเชื่อฟังเชื่อฟังพ่อแม่
เออ หนูจะตั้งใจเรียน
หนูจะตั้งใจเรียน
เออเชื่อฟังครูอาจารย์
เชื่อฟังครูอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ หนูจะเป็นเด็กดีค่ะจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอให้คุณครูแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้
ผมชื่อ
ผมชื่อบอบริชัยเฮยยอดชื่อเล่นน้องอื้อครับผมฝาก
วันนี้
วันนี้
ผมขอ
ผมขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยื่น ยื่นให้
หนูชื่อเด็กหญิงวรรณพัฒน์วิสัยค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นน้องแกค่ะ
ขอฝากตัว
ขอฝากตัว
เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
ครูเปิ้ลครูใหม่นะคะ
ครูบ้านครูใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมชื่อธนกิจแทนทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อน้องมาวินผมอยู่ อนุบาล หนึ่งผมจะเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ตั้งใจเรียน ขอบคุณครับ
ส่งให้แม่
อ้าวแล้วก็กลับแม่นะกลับเลยกลับเลยกลับเท้าแม่นะ กลับเท้าด้วยกลับเท้าแม่นะกลับเท้า
สวัสดีครับชยพัชนินค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมันนาวิ ชื่อเล่นน้องโมเดลครับ
ครับ
จงดีใจ
ชื่อน้องอะไรครับ หนูชื่อน้องอะไรครับ
น้องพีพี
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 บอกเร็ว สวัสดีครับมีเจี๊ยบก่อนเร็วๆ น้องพี
น้องเป็นสวัส
อังกยาภาษีเชนะเชนะเชนะฟูจิ มันจะอยู่กับไอ้เจ็บนานๆสวัสดี
เริ่ม ค่ะ คุณเจี๊ยบด้วย
ค่ะคุณเจี๊ยบ
อืม
หนู หนูชื่อว่าชยภาสิทธิสุวรรณกุลค่ะ
มองกล้องด้วยค่ะ มองกล้องด้วยค่ะ
หนูจะไม่ดื้อค่ะ
เป็นเด็กดีไหมคะ
เป็นเด็กดีค่ะ
สัญญาไง
สัญญาค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีทีนึง
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณพ่อจะเป็นเด็กดีครับ น้ำถึงนะคะ หนูจะเชื่อฟังคุณครูนะคะหนูจะ เป็นเด็กดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
มองกล้อง มองกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิตรเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับพี่เดียครับ
มองกล้องดิ
ภูมิจะเป็นเด็กดีค่ะ
ผมจะเป็นเด็กดีครับ ผมจะต้องตัวเป็นขีครับผมจะเป็นเด็กดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งอ่ะเริ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
เด็กชาย
เด็กชาย
ภูรินัทพิมพา
เพื่อจีราปิมเพอ
เด็กชายน้องอีคิว
อันอีคิว
ขอฝากตัว
ขอฝากตัว
เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
มิสเปิ้ลนะครับ
บนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
จากที่ครับ ครับ
ชื่ออะไรเอ่ยครับ
เด็ก
ชื่อมีครับ
เด็กชาย
เด็กชายอะไรเอ่ย
เด็กชายดุปกรณ์ครับ
นามสกุล
อำดากุล
บุญเอื้อ
บุญอะไรเอ่ย
บุญเดีย
อยู่
อนุบาล
อนุบาล
หนึ่ง
หนึ่ง
อนุบาลหนึ่งทับสอง
หนึ่ง
สอง
ชื่อมิตรอะไรเอ่ย ครูสอนชื่อมิตรอะไร
มิตรหลา
อ๋อ
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
ขอเป็นลูกผีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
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 ขอบคุณครับ
ครับ
น้องเจได
เจ๊ไก่
ขอฝากตัว
ขอฝากตัว
เป็นศิษย์ของมิสเปิ้ล
เป็นศิษย์ของมิสเติ้ล
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
เด็ก
ชายที
ดาวัฒน์อนันตา
วอน
วอน
ชื่อเล่น
ตัวเย็น
ชื่อ น้อง น้องอะไรลูก น้องอะไรครับ น้องเอื้อ
ตัว
ขอฝากตัว
ขอฝากตัว
เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
มิสเปิ้ลนะครับ
มีป้นนะครับ
โอเค
ชื่อ
หนูที่ เด็กหญิงไทยจุมมน
เด็กหญิง หนูขอฝากเนื้อฝากตัว
หนูขอเนื้อฝาก หนูขอเนื้อแล้วฝากตัว
กับมิสเปิ้ลมิตรใหม่ค่ะ
เปิดมือใหม่ค่ะ
ยกพานขึ้น สาธุ
ฝากหนู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
เด็กหญิงยาตาโตกุลนาวเทพค่ะ
ชีพค่ะ ชื่อเล่น
เฮน
นาดาค่ะ ขอฝากตัว เป็นลูกศิษย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ยังเรียนอาหารที่ดีที่รักคุณที่สุดนะคะ
ชื่อเล่นชื่อ
น้องเนย่า
ขอฝากตัว
ขอฝากตัวว่า
เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์ให้ครูหลาให้ด้วยนะ
คุณครูทุกท่านเลยค่ะ นี่พวงมาลัยค่ะ ไหว้ครูเลยค่ะ เก่งมาก
เป็นโคเบิล
ลูกศิษย์ครูเปิ้ลครับ
ลูกศิษย์โคเบิล
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชากรจันเป่งค่ะ
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนค่ะ
นลิน
หนูแต่ที่
สวัสดีค่ะก่อน
นี่ค่ะหนูชื่อเป็นเรียนค่ะ
หนูจ้า
ตา
หนูหนูจ้า
หนูตา
ตั้งใจเรียน
ตาเรียน
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ ขอเป็นลูกหญิงครูกูนะคะ ที่เด็กใจที่จาวัด
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ที่น้อง
ชื่อน้องอะไร
จึงน้องจิตตาวัด
ชื่อน้องทิตวัฒน์ หนูสัญญาว่า
แต่มาว่า
หนูจะเป็นเด็ก
ดี
หนูจะเป็นเด็กดี หนูจะตั้งใจ
ใจเรียน
โอเค หนูจะเป็นเด็กดีของมิตรหลา
เป็นเด็กดี ไม่ด่า
โอเค
บ๊ายบาย
อ่ะทุกครับพ่อครับเสีย โอ้โหทุกครับทุก
ครับก่อน
สวัสดี
นี่ครับ
อ่าชื่อน้อง
ผมชื่อน้อง
ทูนูทูนูเพตัน
เพ เพ
ชื่อน้อง
อยู่อยู่อนุบาล
ทูนูทูน้อง
อนุบาลอะไรก่อนอนุบาลหนึ่ง
อยู่อยู่อนุบาล
พูดที่อนุบาล
โอ้มัน
หนึ่ง หนึ่งทับสองพูดก่อน
หนึ่ง วันหนึ่ง
ทับสอง
ทับ ทับสอง
หัวผง
อืมผม
ผม
จะตั้ง
ผม
เดียวเดียว
ตั้งใจ
ห้ามใด
เรียนครับ
เรียนครับ
เจอกัน
เจอกัน
เปิดเทอม
เปิดเทอมดีครับเต้เต้จะตั้งใจเรียนและอ่านหนังสือเก่งๆครับ
ชื่อเด็กชาย
ชื่อเด็กชายภวัชชัยป่าพลุงครับ
ชื่อเล่นชื่อ
น้องเต้เต้ครับ
ปาเต ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยง ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน คุณุตตรา นุสาสกา เป็นยิ่งกว่าแสงตะเกียงส่องทางสดใส